หลายท่านก็บอกว่าก็ให้แนวคิดว่า อย่าทำให้มาก นะครับถ้าทำมากมันล้มเหลวแล้วคนทำงานจะท้อถอย เพราะฉะนั้นให้ทำแต่ แต่พอดีพอดี นะครับเพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยมันจะมีมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นปีแรกๆเราจึงเอา สุดท้ายก็เหลือสามยุทธศาสตร์นะครับคือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการพัฒนาเด็กแอนดี ยุทธศาสตร์ที่สองหลักสูตรพุทธทาสศึกษา แล้วก็หลักแล้วก็ยุทธศาสตร์ที่สามจัดทำฐานข้อมูล นะครับ เอ่อเหตุที่ทำ เหตุที่ทำ ยุทธศาสตร์พัฒนาเด็กแอนดีเนี่ย ขณะนี้มันเป็นเป็นปัญหา เอ่อเด็กแอนดีเนี่ยเราเรามองไม่รู้ว่าเด็กเป็นแอนดีคืออยู่ปกติเนี่ยครับบางทีเขาเขียนตัวอักษร กลับหน้ากลับหลังอ่านหนังสือ ไม่ออกแล้วก็คิดเลขช้าอะไรทำนองนี้ แต่ว่าดูเขาเขาเป็นคนปกติ ในหนึ่งร้อยคนจะมีเด็กแอนดีหนึ่งคนนะครับของสุราษฎร์เด็กระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานสองแสนคนก็มีเด็กแอนดีอยู่ สองพันกว่าคนนะครับ ขณะนี้โรงเรียนที่ ที่เป็นโรงเรียนต้นแบบที่ดูแลเอาใจใส่ เด็กแอนดีอยู่ก็ มีอยู่ไม่กี่โรงที่ทำจริงๆก็ มีอยู่ไม่กี่โรงน้อยมากนะครับแล้วก็การคัดกรองเด็กเนี่ยก็ก็ไม่แม่นยำเพราะว่าครูไม่ได้รับการอบรมเรื่องการคัดกรองเด็ก หมอที่ให้การรับรองว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กแอนดีก็มีอยู่คนเดียวทั้งจังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหมอไม่รับรองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาสืบเนื่องไปถึงผู้ปกครองผู้ปกครองเขาก็ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าลูกเขาเป็นเด็กแอนดี หาว่าครูใส่ร้ายลูกเขาเองนะครับอันนี้เป็นปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เราจึงจับประเด็นนี้มาทำ มาทำก่อน ส่วนเรื่องของสภาการศึกษานะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเช่นเดียวกันผมก็ร่างร่าง แต่งตั้งคณะกรรมการสภาการศึกษาจังหวัด มีท่าน ผู้ว่าเป็นประธานมี หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดเป็นกรรมการทั้งหมดสามสิบเจ็ดหรือสามสิบแปดคนนะครับ พอผมนำเสนอวันนั้น หลายท่านตบโต๊ะเลยว่า หลักการดี แต่ว่าความเป็นไปได้ไม่มีทางล้มเหลว นะครับเพราะส่วนใหญ่เป็นเป็นราชการนะครับเป็นราชการ เราก็ถอยออกมาก่อน เอ่อมีคนให้ข้อเสนอแนะว่าในการตั้งสภาการศึกษาเนี่ย คณะกรรมการสภาการศึกษาเนี่ย ไม่ต้องรีบก็ได้ นะครับ ใช้งานใช้งานกรองคน ใช้งานกรองคน เราทำไปพลางเราก็กรองคนไปพลาง คนไหนที่มีใจมากับเรา เรานัดหมายมาทุกที่นะครับก็ตั้งคนเหล่านี้เป็นสภาการคณะกรรมการสภาการศึกษา ไม่ต้องมากก็ได้แต่เขามีใจกับเรานะครับใช้งานกรองคน นะครับ และมีบางท่านเสนอว่าการทำงานของเราเนี่ยต้องประชาสัมพันธ์ต้องประชาสัมพันธ์บางที่คนที่เขาอยากทำการศึกษาเนี่ยเขามีใจเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไร ถ้าเราประชาสัมพันธ์ให้เขารู้เขาก็ จะมากับเราเขาก็จะสมัครใจมากับเรา